นักรบก้อนหิน
อีเหี้ย
หิน
อืม
อีเหี้ยนี่
<chuckles>
มึงมาดิ
เฮ้ยมันมาแล้ว
อีเหี้ย กูกลัวไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูนักรบนักรบ
ไอ้เหี้ยนักรบเว้ย
นักรบ นักรบก้อนหินนักรบก้อน
ไปไป
อี
หิน
ไปไป
เหี้ย
<chuckles> ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูนักรบก้อนหิน
ตีมัน ตีมัน
ไอ้เหี้ยมาดิ
ไป ไอ้ซิกกี้นี่หว่าอืม
มัวเลยกับกู
แบงค์มาเร็วแบงค์ แบงค์เฮ้ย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  เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
ขึ้นไงอ่ะ
เนี่ยหลังบ้านมันเนี่ย
ก็ไอ้นี่ที่มันเคยฆ่าเราเนี่ย
เออ เรามาแก้แค้นมันกลับไง มันมีแค่ธนูตอนเนี้ย ขึ้นมาลุมเลยไหม
หนึ่งหนึ่ง
ยังไงแบงค์
เฮ้ยรอกูแป๊บนะรอกูแป๊บ
เดี๋ยว
มึงอันนี้รอไปกัน
เฮ้ยมึงทำอะไร
กูไปเอาทำหอกดิเฮียรอเฮียเลย
โอ้โห
อืม มันดูไม่มีเหี้ยเลยว่ะเฮ้ย
กูตูดขาวเลยกูไม่เชื่อเลยกูตูดขาวกูมีแต่ก้อนหินเนี่ย
มีคนวิ่งมาแล้ว
แต่ว่า
ที่90
ไอ้เหี้ยตูดเหี้ยมันบังกูอยู่เนี่ยกูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย แบงค์ในห้องยังแบงค์
กูได้แล้วแต่รอครับก่อน มาแล้วหอกกูมาแล้ว กูโดดขึ้นไม่ได้ เฮ้ย
แบงค์ แบงค์เอาเลยแบงค์แบงค์เอาเลยแบงค์แบงค์เอาเลยแบงค์
โอ้ รอเดี๋ยวให้ลงมา
โอ้โดน
โอ้ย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 
โอ้ยโดนต่อยอะไรเหี้ย
มันยิงมันยิงมีคนยิง
โอ้ยเอาไม่
ลุกอ่ะลุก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 
ข้างหลังยิง
มันยิงเข้าที่ลูกตา
เร็ว
มันยิงเข้าที่ลูกตามันยิงเข้าที่ลูกตาไอ้แม่งไอ้เหี้ยตาม่วงเลยไอ้เหี้ยมึงยิงดิไอ้หัวไอ้หอกอ่ะ
เฮ้ย มันมาแล้วเหรอ
เหี้ยแม่งยิงเข้าหน้าเลย
โอ้โห เดี๋ยวอ้าว
เอายิงแบงค์
โอ้ยเพื่อน
ยิงแบงค์อีก
ไอ้กัส
มันยิงกูทำไมอ่ะ
ยิง เออมึงยิงทำไม
มึงยิงเพื่อนกูเหรอ ไปไหน มึงยิงเพื่อนกู
มึง <chuckles>
มึงยิง
โอ้ย กูมีเตียงอยู่ตรงนี้กูก็เกิดแม่งแถวนี้เลยอ่ะ <laughs>
ไม่ล่าก็ถูกล่า
เอาลูกเอาลูกเอา
ไม่ล่าก็ถูกล่าครับผม
เออไม่ล่าก็ถูกล่าตัวยังไม่ทันได้ล่าเลยก็โดนล่าซะละหรือมันรู้ว่ากูไปทำหอกวะ
เฮ้ยมีคน
กูเห็นแล้วขาวๆว่าชุดขาวๆนวลๆเลย
แบงค์ เออเนี่ย
โอ้ยเรียบร้อย ให้เลี้ยวเกิดอยู่ข้างมึงอ่ะ เลี้ยว
อะไรมาช่วยกูดิ
หืม
กลับมา
เฮ้ยกูเกิดใหม่แล้วแบงค์แบงค์แบงค์โอ้ยมันโดนเบ้าโดนหินเบ้าแบงค์
โอ้ยหินอะไรเนี่ย
<laughs>
หินอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนกูนะแป๊บนึง
ไอเลี้ยวไอเลี้ยวมาดิ
ไอ้เหี้ยนี่
เลี้ยวเลี้ยวมาดิเลี้ยวกูไม่มีเหี้ยอะไรเลี้ยว
อือ อือ นี่ไง
ก้อนหินก็ไม่มีเนี่ยโอ้ยทุบมันทุบมันทุบมัน เอาเลี้ยวใส่ควาย
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มึงทุบคนให้ถูกคนนะ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เป็นไงมั่งมันมีอะไรมั่ง
นี่
ไม่มีมันแต่ก้อนหิน
อ๋อแล้วมันไปยังไง
ตายแล้วครับ
ตายแล้ว
เฮ้ย
ถูกหัว
หืม
มันจะฆ่ากูมันมีธนูเว้ย
ไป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 
นักรบนักรบเรานักรบนักรบก้อนหิน
อีเหี้ย
หิน
อีเหี้ยนี่ มึงมาเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว
อีเหี้ย กูกลัวไหมอ่ะ
ไอ้ยี่กูนักรบนักรบ
ไอ้เหี้ยนักรบเว้ย
นักรบ นักรบก้อนหินนักรบก้อน
ไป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 
อีเหี้ย
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูนักรบก้อนหิน
ตีมัน ตีมัน
ไอ้เหี้ยมาดิ
ไป ไอ้ซิกกี้นี่หว่าอืม
มัวเฮ้ยกู
อืม
เฮ้ยมันโดนกูไปอยู่มันโดนกูไปอยู่ทุกคน
อืม อืม กูตาย
มันตายเหรอเพื่อน
กูแน่นอนเลยไอ้เหี้ย
โอ้
ซิกกี้
โอ้ my god man
มันเคยญาติดีกับเราทำไมตอนนี้มันรวยแล้ววะ ตอนทำไมเราไม่รวยแบบมันอ่ะ
บอกแล้ว บอกแล้วให้ฆ่าให้แบบ
โอ้ ย
ให้ฆ่ามันตอนที่ยังมีโอกาสเป็นยังไงล่ะ
กูขอโทษว่ะกัสไอ้เหี้ยมันเป็นเพราะกูที่กูไม่เชื่อคำพูดของมึงเอง
เฮ้ย เรานี่นักรบก้อนหินละ
มันเริ่มเกิม
กูยังเกิดที่เดิมไม่ไปไหนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยคนหน้ากูคนหน้ากู
แม่งกูเก็บไฟกี่อันแล้วเนี่ยเก็บไม่หยุดเลยเนี่ย เกิดก็เก็บเกิดก็เก็บเฮ้ย
เฮ้ยหน้ามึงหน้ามึงใครอะใครอะ
เฮ้ยมีคน
นั่นแหละเลี้ยวทุบมันทุบมัน
อือ
พวกกูนักรบก้อนหิน พวกกูนักรบก้อนหินมาล่าอาณานิคมด้วยก้อนหิน
อืออ้ว
เดี๋ยว
อ้ว
เลี้ยว
กูนอนแล้วเพื่อน
มันแรงจังอ่ะมันตีโอ้โหมันเอา
แม่งเอา โอ้
โชเวลมาทุบหัวกูไอ้เหี้ย สัตว์ เอาจอบมาทุบ เกิดตรงนี้แล้วไง
โอ้ยเกิดอะไรเนี่ย
โอ้แล้ว เกิดกับไอ้เลี้ยวเลย
กระเป๋าใครวะเนี่ย
ทำไงดี
ตายแม่งเลยเหี้ย
กระเป๋าของใครก็ไม่รู้โอ้กูเกิดอยู่นี่คนเดียวอ๋อกู นรกนี่นรกบนดิน
กำลัง กำลังรีกำลังรี
เดี๋ยวกูวิ่งไปเรื่อยไอ้เรื่องอยู่ไหนอะ
ไอเลียวแม่งอยู่ตรงไอแถว ไอแถวบ้านพวกนักล่าอาณานิคมอ่ะ
โอ้ย
แถวเนี้ย
เฮ้ยใครอะข้างหน้ากูอะ
ไหนแบงค์
ไม่รู้ใครดำๆ ไอ้สัตว์เดี๋ยว
เฮ้ยมีคนคันดำ มีคนดำข้างหน้ากูอีก โอ้อะไรนักหนาวะ
โอ้มีธนูกันทุกคนเลย
ไม่ได้ฟาร์มไอ้เหี้ย
<laughs> มีธนูกันทุกคนเลย
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวข้าธนูแล้วรอกูก่อน เจอกูแน่ มีดำข้างหน้ากูด้วย
อีเหี้ยอีดำ
เฮ้ย
มันจะฆ่ากู
ไอ้แบงค์กูกำลังไปแบงค์ แบงค์อดทนหน่อยนะแบงค์นะ
อ๋อมันกระโดดมันกระโดด อะไร มันวิ่งมันตามกูมาเลยเอ้ยมันจะแทงกูเฮ้ยโอ้ยเอ้ยน้อง
แบงค์กำลังไปแบงค์ แบงค์มาหากูแบงค์
มึงคิดมันเป็นใครวะอีเหี้ย โดนไปทีนึงไอ้สัตว์ก้อนหินกูก้อนหินนรกไอ้สัตว์นรกแตก ไอ้บล็อกอ้าวเสร็จกูดิหอกมึงอะเป็นของกูไอ้สัตว์
มึงหนีทำไม มึงหนีทำไมอะไร
เรือมันออกกัดเรือมันออก หืม
มึงเจ๋งเหรอมึงเจ๋งเหรอพวกกูเนี่ยลูกทาซาน
กูเก็บคืนครับ เฮียแม่งหลบ จะเก็บคืนแบบกูเหรอทำให้เป็นอะไร
เจ๋งนักนะ
เดี๋ยวกูไปดักหน้ามันกัดมึงไปขวากัด
เฮ้ย มึงเจ๋งนักนะ
อุกะอุกะอุกะ
เจ๋งนักนะ
มันจะไปไหน
มันจะลงน้ำ
ลงเอากูตามเลยอย่างเงี้ย
บาจีเลยอย่างงี้เอ้า
มันวาร์ปกลับมันวาร์ปอยู่ข้างหลังปิงเหรอ้
แบงค์มันหายไป โอ
ทำมาเป็นหรอ
เหี้ยมันเล่นปิง
กูวิ่งตามเรื่อยครับ ไอ้สัตว์
มา
โอ้ย
แต่พวกกูบ้ามาด้วย
ไม่ทันนั่นนะวิ่งทำฆ่าคนยากกันจะฆ่าคนมันยากจริงหรอ
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่แบงค์ แบงค์กูดักอยู่แบงค์
มึงจะไปไหน กูไล่เรื่อยอ่ะ
กูไล่บ้าด้วยมาดิ
ไอ้เหี้ยมันหลบได้ไงวะ มันควรจะโดนนะเว้ย
เอ้า เฮ้ยมันหลบได้ไง
เอาโดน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  โดนโดนโดนเอาเรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่
เออ ทำเก่ง
บังอาจ
ทำเก่งไอ้สัตว์
วิ่งของฟาร์มเต็มเลย
ของอุ้ย
มันฟาร์มหินเอ้ยได้บ้านแล้ว
ไปแบงค์สร้างบ้านเร็ว
เออข้างหลังกูมีปืนข้างหลังกูมีปืน
ไหน
เฮ้ยนั่นไงหัวเหลืองๆเห็นปะวิ่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
อุ้ยเห็นแล้ว
มันถือปืนกระบอกเบิ่มเลยเมื่อกี้
ไปเร็ว
บูเบลลี่
ไปแบงค์ไม่มีเวลามาเก็บตอนนี้แบงค์
เรืออยู่ไหนเรือ เป็นไงบ้างเรือที่นู่นสุขสบายดีไหม
มัน AFK ไปแล้วเลี้ยวอ่ะ
โอ้ no กูฆ่าได้คนหนึ่งแล้วพวกกูอะ
นี่มันแถวบ้านพวกล่าอาณานิคมนะแบงค์ ของข้างหน้าเราอ่ะ มันมีบ้านอยู่หลังนึงอ่ะ บ้านพวกล่าอาณานิคมอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้ามีคนเฮ้ยเห็นปะ
ไหนไหนไหน
ตรงทางไกลๆเห็นปะน่ะ
ยังไม่เห็นวะ
เห็นปะ นู่นไง ตามทางเลยอะ
วะทิศแล ทิศแล
ทิศเอสเห็นปะมันตัดไม้อยู่น่ะ
ทิศเอส ไม่เห็น
อันไหนน่ะ
ไหน
หินก้อนใหญ่บังอยู่นะมันขุดแร่ขุดอะไรอยู่น่ะขุดหินอยู่น่ะ
ไปดิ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  ไหนวะ
นั่นน่ะมันอยู่ข้างหน้ากูแล้วเนี่ย
ไหน เอา
ไอ้ซิกเนี่ย
ไหนวะเอาเฮียซิกเหรอ
ใช่วะมันใส่ ไม่รู้ว่ามันใส่หน้ากากดำอ่ะไม่รู้ใช่เปล่า
เอา
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยครับ
ไปนะเออเฮียซิกเฮียซิกเฮียซิก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตอนนี้
มันอยู่ข้างหน้าเราเลยแบงค์ นั่งไงนั่งไงนั่งไงแบงค์ แบงค์ข้างหน้าเราไงแบงค์นั่งไง กูอยากคาบ
<laughs> แม่งไม่รอดแน่แม่งโดนเราแน่
อยากคาบธนูว่ะไอ้สัตว์
Well well well
เฮ้ย
การมึงมี
นั่งไงแบงค์
bandage ไหม ไม่ไปเลยเหรอ
ไม่มี เออมันหนีแม่งหนีแล้ว
มันเห็นแล้วเหรอมันเห็นเราเหรอ
เออมันเห็นแล้วมั้ง ขาแบนเดดเลยกูพันยาเลยนั่งไงนั่งไง
โอ้มัน ว่ายน้ำมันว่ายน้ำ
เฮ้ยกูมีวูดเดสเปียว
โอ้แม่ง
เอาละ
ทันวะ
โอ้พังไอ้เหี้ย
เพื่อนมันอยู่นู่นไอ้กัสไม่รู้เพื่อนมันเป้าอยู่มันขุดหินอยู่น่ะ
แบงค์
มันล่อเราเหรอวะ
มาเด้
กูดำน้ำเลย
ไม่ได้เจ๋งหรอก เฮ้ยกูจมน้ำกูจมน้ำ ไอ้แบงค์จมน้ำ
ช่วยด้วยได้ยินเสียงบุ๋ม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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไอ้กัสเหมือนมันทำอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้มันชักอะไรสักอย่างอยู่แหละ
อย่า อย่า อย่าไปกลัวเรามีสอง
โอเค <laughs> มันหันมามองมันกด ultimate ไม่เป็นเว้ยไอ้กัสมันมาหันมามองเอาอะ มันไม่ยอมกด ultimate มันจะต้องช้าลงแน่ๆ ก็ข้างหลังมึงคนตัดไม้มันเลย
แต่ว่า
บอกว่าตามไปนี่ก่อน
เอาตัดไม้ไปทั้งนั้นอ่ะ
ตามไปนี่ก่อนตามไปนี่ก่อน
ไอ้เหี้ยซิกกี้ก็มา
ไม่ใช่ไอซิกไอซิกมันต้องมีธนูมีอะไร
มันอาจจะดูดขาวอะไรอย่างงี้
มันวิ่งแบบไม่สนใจแล้วตอนเนี้ย
ตามอยู่แบงค์ วิ่งช้าหน่อย
กูตามมึงจนวันตาย <laughs> กูตามไปเลยอย่างเงี้ยแหละ จนกว่าชีวิตจะหาไม่อ่ะ หันมามองกูวิ่งตามเลย หันมามองเจอกูเฮ้ยไอ้นี่ยังไม่หยุดอีกเหรอ กูชีวิตกูไม่มีอะไรให้เสียครับ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ชีวิตกูไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้ว อุ้ยมันรู้ว่ากูจะปาหอกเหรอ กูทิ้งหอกไว้กัดปักไว้ที่พื้นอันนึง ทางวิ่งตามมา มึงเห็น
กูจะขับธนูได้ละ กูวิ่งไปกูเดิ
โอ้โหโดนทีนึงครับผมโดนทีนึงครับเจ็บเจ็บกัดเจ็บเจ็บ
นหยิบของ
มันโดนหอกกูปักตูดอยู่
เดินหยิบของจน กูจะขับเอ้ยนี่ไง กูคาบธนูได้ละแบบ
เฮ้ยนี่บ้านมันเหรอ ใช่เหรอ
เอ้ยมึงกลับบ้านทำไม
โอ้ยตายกูปักหอกอีกอันหนึ่งโดนพอดีกูโยนมากูโยนหอกโดนพอดี
อุ้ยคมคมคม
สองอันเลยอ่ะ
แบงค์ระวัง แบงค์ระวังแบงค์
กูเอามาแล้วกัดกูเอาของมาแล้ว
นี่ไงแบงค์แบงค์ในบ้าน
บ้านมัน มันออกมาแล้ว
แบงค์
กูไปแล้วครับพวกมึงไม่เจอกูหรอกกู
ออกมา แบงค์
นะ
แบงค์แบงค์สู้ก่อนแบงค์สู้ก่อนสู้ก่อน
มันมีปืนไอ้กัด
อุ้ยปืนเหรอ ไหนว่าปืนมันไม่เห็นเจอปืนเลย
ด้านหน้าอยู่ข้างบนไหนปะ
มันไม่
อ๋อมันถือหอก มันคือใครวะ
มีปืน
กูไม่ได้ดูด้วยว่ากูฆ่าใคร
มันนั่นแหละนั่นนั่นนั่นกู
ไอ้ซิกเหรอ
เออ ไม่ใช่โดนเม็ดนึง
ดูเปล่าเนาะ
โดนสองเม็ดอ้าวล่วงไอ้สัตว์มานี่ดิ
เฮ้ยมันเกิดรัวไม่ได้นะเว้ยถ้ามันมีเตียงเดียวอะมันเปิดประตูไว้ไอ้กัส
อะไรอย่างแม่น แบงค์ ไม่ว่ะ มาข้างในว่ะ
ไม่มันอันนี้
ไหนไหนไปเช็คดิ เออว่ะ โอ้ยเหี้ยแม่ ข้างในอีกชั้นหนึ่ง
ประตูอะไรอะประตูไม้เหรอ โอ้ยกัสมีคนมาเอาปืนมาว่ะ AK เลยเหรอ
แหวบเลย กูนั่งเงียบๆเลยอ่ะ
No
กูนั่งเงียบๆเลยอย่างเงี้ย
ไม่
กูนั่งเงียบๆเลยกูไม่ออกไปไหนแล้วด้วย เฮ้ยเรื่องไปแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะมันยิงไกลๆอ่ะยิงก็ไม่ไกลมากหรอก
ไม่แตกแน่เลยวะ รหัสพวกโง่อะไรวะ ที่พังเข้าไม่ได้ว่ะไอ้สัส
ต้องน่าเป็นพวกต้องเป็นพวกอันนี้ปะหอกปะ
แต่มี ไม่ใช่หอกนั่นมันยังอยู่นี่อยู่เลยเฮียเอเค เรียบร้อย พอวันนี้